วันนี้มีเรื่องราวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลนะคะ บอกว่าเอ๊ะตอนนี้ทำไมพ่อใหญ่ไม่เห็นมาส่งคนมาช่วยเหลือเมืองไทยบ้างเลยล่ะ แต่ว่าตอนนี้ชาวเน็ตจีนหลายๆคนไม่พอใจนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็ตอนนี้มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ นอกจากชาวเน็ตจีนจะมาพูดถึงมาตรฐานการก่อสร้างที่ร่วมทุนกับบริษัทไทย แล้วก็พบว่าบริษัทจีนเนี่ยตอนนี้กำลังไล่ลบข้อมูลโครงการทั้งหมดให้เป็นเหมือนกับว่าไม่เคยมีอยู่ทั้งๆที่เมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าเพิ่งมีการจัดพิธีฉลองแขวนป้ายผ้าผืนใหญ่ และตอนนี้ที่หลายๆคนตกใจก็คือมีภาพที่ทุนจีนตึกสตงเนี่ยหอบเอกสารหนีเนี่ยสิรู้สึกว่ามีพิรุธอะไรแน่ๆเลยแล้วก็ล่าสุดนะข่าวออกมาว่าพนักงานบริษัทจีนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้หอบเอกสารหนีจ้ะเพียงแต่ว่าจะเอาเอกสารเนี่ยไปเคลมกับบริษัทประกันเรื่องของเรื่องนะคะคือหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอาคารที่กำลังก่อสร้างในเขตจตุจักรที่พังถล่มลงมาอาคารนั้นคือสำนักงานใหม่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งประเทศไทยรับเหมาก่อสร้างโดยบริษัทของจีนค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลายๆคนไม่พอใจก็คือหลังจากเกิดเหตุบริษัท China Railway Number เท็น Engineering Group รีบลบข่าวประชาสัมพันธ์ที่เคยกล่าวเอาไว้อย่างภาคภูมิใจว่าโครงการก่อสร้างนั้นเสร็จเรียบร้อยอย่างปลอดภัยโดยเรียกว่าเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตจีนเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้บริษัทโครงการนี้เคยใช้การออกแบบที่ล้ำสมัยที่สุดและยังโชว์เทคโนโลยีการก่อสร้างที่มั่นคงที่สุดบอกว่าเป็นการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วพอเห็นสภาพอาคารในเมืองไทยแบบนี้หลายๆคนก็ออกมาตั้งข้อสงสัยในคุณภาพของการก่อสร้างค่ะโดยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวเน็ตจีนเป็นอย่างมากหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะบางคนบอกว่าเนี่ยนะคุณภาพมาตรฐานจีนอับอายขายหน้าไปทั่วโลกเลยแล้วก็มีบทความบางส่วนค่ะเหมือนกับว่าจะโยนความผิดเอาไปที่ข้อผิดพลาดในการออกแบบแต่ว่าชาวเน็ตจีนเขาบอกว่ารับไม่ได้หรอกกับคำอธิบายแบบนี้หลายๆคนก็ไม่พอใจแล้วก็ตั้งคำถามค่ะบอกว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาจากการออกแบบทำไมถึงไม่ตรวจพบแล้วก็แก้ไขตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มก่อสร้างล่ะบางคนก็บอกว่าถ้ารู้ว่าแบบก่อสร้างมีปัญหาแต่ว่ายังรับงานนั่นก็หมายความว่าเห็นแก่เงินมากกว่าเห็นแก่คุณภาพและก็ยังมีชาวเน็ตจีนบางส่วนค่ะถึงกับไม่พอใจอย่างหนักบอกว่าการก่อสร้างของจีนโอ้อวดมาตลอดเลยว่าดีนักดีนะแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้กลับพังพินาศถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในจีนคงจะต้องเจออาคารถล่มแล้วก็มีผู้คนที่ได้รับผลกระทบอีกมากมายขนาดไหนกัน แต่ถึงแม้ว่าหลายคนจะโกรธ บางคนก็ออกมาแสดงความห่วงใยค่ะ บอกว่าหวังว่าการกู้ภัยนั้นจะเป็นไปอย่างรวดเร็วและก็ราบรื่น ขอให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัย บางคนก็บอกว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ย บริษัท China Railway Number ten Engineering Group ยังได้รับเหมาก่อสร้างอีกหลายโครงการในประเทศไทยเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นหอพักบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วก็ยังมีอีกหลายๆโครงการเลยทีเดียวล่ะ มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าเอ๊ะแปลกจริงๆ ทำไมบริษัทเนี้ยถึงได้งานภาครัฐเป็นหลักล่ะ บางคนก็บอกว่ารัฐบาลจีนถือหุ้นในระดับที่เป็นรัฐวิสาหกิจด้วยนะ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมี action ออกมายังไง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าต่อไปจะซื้อคอนโดต้องดูยันบริษัทที่ก่อสร้างด้วยหรือเปล่าเนี่ย ดูแล้วรู้สึกว่าต้องเน้นถึงความปลอดภัยของตัวเองแล้วแหละ บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดสมมติบริษัทไทยไปทำให้ตึกที่ต่างประเทศมีปัญหา คนไทยก็ต้องด่าเหมือนกันแหละ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โห อยากให้ตรวจสอบให้มากขึ้นครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่างที่เรารู้กันว่าการประมูลงานในระบบราชการก็ไม่ได้เอื้อเลือกบริษัทที่มีคุณภาพดีนัก เพราะว่าการประมูลบริษัทก็จะเสนอราคาต่ำที่สุดเพื่อที่จะได้งานไป เพราะฉะนั้นบริษัทก็ต้องลดต้นทุนเท่าที่ทำได้ นี่ยังไม่รวมเบี้ยบ้ายรายไทยอีกนะ แต่ว่างานก่อสร้างของรัฐก็เสร็จสิ้นไปแล้ว มีอีกหลายโครงการ ไม่มีโครงการไหนพังเพราะว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้สักครั้ง อยู่ดีๆ โครงการนี้มาพังทำให้คนเนี่ยสงสัยกันทั่วเลยล่ะ บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่ายังดีนะที่ประชาชนบ้านเขาไม่ปล่อยผ่าน ไม่หลับหูหลับตา ยังมีคนจีนหลายคนที่มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าบริษัทเก่งๆในไทยเยอะแยะ ทำไมถึงไม่ใช้ แล้วก็ราชการไทยแทนที่จะสนับสนุนและใช้ของไทย ทำไมถึงไปสนับสนุนทุนจีน บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจ ตอนแรกก็รู้สึกมั่นใจในจีนนะ เพราะคิดว่าสร้างตึกสูงเยอะ และเป็นประเทศที่เจริญพัฒนาแล้ว การก่อสร้างก็รวดเร็ว แต่หลังๆเริ่มจะรู้สึกไม่แน่ใจ โดยในเพจรู้ทันจีนนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะ บอกว่าอาคารเนี้ยเพิ่งจะปิดยอดการก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เพียงหนึ่งปีก่อนเกิดเหตุในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า สังคมก็เลยตั้งคำถามถึงคุณภาพ โดยเฉพาะจากฝั่งชาวจีน หรือว่าต่างประเทศ เขาบอกว่ารู้จักโครงการเต้าหู้กงเฉิง หรือโครงสร้างถั่วงอก ที่หมายถึงการก่อสร้างที่มีคุณภาพต่ำ ใช้ของไม่เป็นไปตามมาตรฐาน หรือว่าลดสเปคเพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีผู้ใช้แพลตฟอร์มในจีน เปิดเผยคลิปบอกว่าแค่เปิดฝาครอบผนัง ก็เจอกองขยะที่ควรจะเป็นโครงสร้าง มีเหล็กเส้นที่งอ ซีเมนต์ร่วนเป็นผง โครงการเปลือกบาง มีแต่โคลนอยู่ภายใน เหมือนกับเอาวัสดุเหลือจากการก่อสร้างมาใช้อย่างโจ่งแจ้ง พร้อมกับตัดพ้อว่านี่ไม่ใช่บ้านแต่ว่าเป็นกองขยะ สะท้อนถึงความไม่พอใจในโครงการที่ควรจะปลอดภัย แต่ว่ากลับกลายเป็นกับดักชีวิตค่ะ บางคนก็บอกว่าถ้าไม่เห็นกับตาคงจะไม่เชื่อ และยังได้มีการเปิดเผยนะคะ บอกว่ามีการแฉเบื้องหลังโครงการ โดยเจิ้งกังเป็นวิศวกรที่มีประสบการณ์ในวงการก่อสร้างจีนมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อ New Tang Dynasty บอกว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยเห็นโครงการไหนในจีนที่ผ่านมาตรฐาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โครงการที่ทำได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นคนดีมากๆในโครงการแล้วนะโดยเจิ้งกังได้อธิบายค่ะ บอกว่ายกตัวอย่างโครงการก่อสร้างที่มีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านหยวน หรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท งบจริงที่ลงสู่หน้างานไม่ถึง สามสิบ ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ส่วนที่เหลือจะถูกหักผ่านระบบคอร์รัปชัน ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ระดับล่างจนถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูง ทุกขั้นตอนจะมีค่าดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นค่าคุยค่าเคลียร์ รวมถึงค่าถวายด้วยนะ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ เรียกว่าทำลายความเชื่อมั่นต่อโครงการชาติต่างๆ โดยเฉพาะจีนที่ผลักดันบทบาทในเวทีโลกผ่านงานโครงสร้างขนาดใหญ่ แต่ว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้น เขาบอกว่าอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่ว่าประเทศไทยยังควรให้จีนก่อสร้างในประเทศต่อหรือไม่และมีอีกหนึ่งประเด็นหน้าที่บางคนมาตั้งคำถามบอกว่าเมื่อวานนี้เห็นว่ามีทีมทหารจากสหรัฐอเมริกามาสังเกตการภารกิจช่วยเหลือบริเวณที่มีผู้ประสบภัย พร้อมกับสนับสนุนอุปกรณ์กู้ภัย หากได้รับการประสานร้องขอการสนับสนุน แต่พอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกแปลกใจ ทั้งๆที่เป็นตึกที่ร่วมกับนายทุนจีน ทำไมจีนถึงไม่มีการส่งคนมาช่วยเลย มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่ามีอาสาสมัครจีนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครออกมารายงาน บางคนก็บอกว่ามีคนจีนมาช่วยเหลืออยู่ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็มาในนามส่วนตัว อันนี้ก็ต้องขอบคุณในนามส่วนตัวกันไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขามาช่วยก็โอเคแหละ แต่ที่ไม่พอใจก็คือทำไมจะต้องลบผลงานออก ดูเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่าง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตอนติดถ้ำเขาก็ช่วยนะ ตอนนี้ยังไงจีนก็มาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะส่งไปที่พม่า เพราะว่าที่นั่นน่ะหนักกว่าประเทศไทยเยอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ที่จีนนะเริ่มมีคนด่าเรื่องนี้เยอะกันมากเลย ไม่แน่นะ อาจจะมี action อะไรบางอย่างแหละ เพราะว่าเป็นบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจ เรียกว่าขายขี้หน้าไปทั่วโลกเลยแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ